สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์มาอย่างยาวนาน ในปัจจุบันสัตว์บางชนิดมีแนวโน้มลดลงและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ การศึกษาเรื่องความหลากหลายของสัตว์สามารถทำให้เราเห็นคุณค่าและตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ที่มีต่อมนุษย์ ประเภทของสัตว์แบ่งออกเป็น สัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลัง ได้แก่ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ได้แก่ พวกฟองน้ำ และพวกหนอนตัวแบน ต่อมานะคะก็คือสัตว์ประจำทวีป สัตว์ประจำทวีปเอเชียนะคะ อย่างเช่น นกเป็ดแดง ช้าง หมีแพนด้า ทวีปยุโรป อย่างเช่น สุนัขจิ้งจอก กวาง หมีขั้วโลก ทวีปแอฟริกา อย่างเช่น แรด ช้างแอฟริกา เสือดาว ทวีปอเมริกาเหนือ อย่างเช่น จระเข้อัลลิเกเตอร์ ตัวบีเวอร์ ตัวมิงค์ ทวีปอเมริกาใต้ อย่างเช่น ปลาปิรันย่า อัลปาก้า งูอนาคอนดา ทวีปแอนตาร์กติกา อย่างเช่น เพนกวิน วาฬ ซีล ทวีปออสเตรเลีย อย่างเช่น จิงโจ้แดง นกอีมู โคอาลา ต่อมานะคะคือสัตว์ประจำชาติอาเซียนค่ะ สัตว์ประจำชาติไทย คือ ช้าง สัตว์ประจำชาติสิงคโปร์ คือ สิงโต สัตว์ประจำชาติเวียดนาม คือ ควาย สัตว์ประจำชาติอินโดนีเซีย คือ มังกรโคโมโด สัตว์ประจำชาติฟิลิปปินส์ คือ ควายคาราบาว สัตว์น้ำนะคะ แบ่งออกเป็น สัตว์น้ำจืด และสัตว์น้ำเค็ม สัตว์น้ำจืดจะอาศัยอยู่ในแม่น้ำ หนอง คลอง และบึง ร่างกายจะปกคลุมไปด้วยเกล็ดและผิวหนัง ส่วนสัตว์น้ำเค็มจะอาศัยอยู่ในทะเล ทะเลสาบน้ำเค็ม และมหาสมุทร โครงสร้างจะไม่ต่างจากสัตว์น้ำจืดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะมีอวัยวะพิเศษที่ช่วยในการขับสารละลายที่ไม่ต้องการออก เรียกว่าคอไลเซลล์ค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทของอาหารที่กิน ก็จะมีสัตว์กินเนื้อ สัตว์กินพืช และก็สัตว์ที่กินทั้งพืชแล้วก็เนื้อค่ะ สัตว์กินเนื้อจะกินสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นอาหาร อย่างเช่น เสือกินม้าลายและกวางเป็นอาหาร สัตว์กินพืชจะกินทั้งพืช ผักและผลไม้เป็นอาหาร อย่างเช่น ม้าลายกินหญ้า และสัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อเป็นอาหารนะคะ อย่างเช่น ไก่ เป็ด และสุกรค่ะ การใช้ประโยชน์จากสัตว์ ประโยชน์ในการใช้เป็นอาหาร อย่างเช่นหมู นำมาประกอบอาหารอย่างเช่น หมูย่าง ข้าวขาหมู และลาบหมูเป็นต้นค่ะ การใช้เป็นพาหนะ อย่างเช่นม้าที่เรานำมาใช้ลากรถหรือใช้เป็นพาหนะค่ะ ประโยชน์ในการใช้ทำเครื่องใช้ต่างๆ อย่างเช่น หนังจระเข้นำมาทำกระเป๋าหนังและรองเท้า นำขนแกะมาทำเสื้อและผ้าพันคอค่ะ การสูญพันธุ์ของสัตว์ การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดก็คือทฤษฎีที่ว่ามีดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนสู่โลกจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โดยความรุนแรงจากการพุ่งชนทำให้เกิดฝุ่นควันไปทั่วท้องฟ้า การสูญพันธุ์ของนกโดโด้ สาเหตุหลักมาจากการถูกมนุษย์ล่าและการถูกสัตว์อื่นบุกรุกถิ่นที่อยู่อาศัยจนทำให้มันสูญพันธุ์ไป การสูญพันธุ์ของช้างแมมมอธ สาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งกำลังใกล้สิ้นสุดยุคน้ำแข็ง ทีมผู้วิจัยชี้ว่าภาวะโลกร้อนในสมัยนั้นทำให้สภาพภูมิประเทศของ阿拉สกาเปลี่ยนแปลงไป การสูญพันธุ์ของเมกะโลดอนมีสามสาเหตุหลัก คือ น้ำทะเลเย็นลงจนเมกะโลดอนอยู่ไม่ได้ อย่างที่สองคือวาฬที่เป็นแหล่งอาหารหลักของเมกะโลดอนมีจำนวนน้อยลง อย่างที่สามคือมีนักล่าสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาแย่งแหล่งอาหารของเมกะโลดอนกินจนหมด และมันไม่สามารถเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายได้เหมือนปลาฉลามขาว จึงไม่มีอาหารขนาดใหญ่พอสำหรับมัน นี่จึงเป็นสาเหตุหลักๆที่เมกะโลดอนเริ่มสูญพันธุ์ไปหมด ในส่วนของการสืบพันธุ์นะคะ แบ่งออกได้เป็น การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ แบ่งออกได้เป็น การปฏิสนธิภายใน และการปฏิสนธิภายนอก การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ แบ่งออกได้เป็น การแบ่งตัว การแตกหน่อ แล้วก็การงอกใหม่ค่ะ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ สัตว์เพศผู้จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่เรียกว่าอสุจิ และสัตว์เพศเมียจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่เรียกว่าเซลล์ไข่ เมื่ออสุจิเข้าผสมกับเซลล์ไข่ เป็นผลทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ ที่เรียกว่าการปฏิสนธิ โดยการปฏิสนธิสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท การปฏิสนธิภายใน ได้แก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก ส่วนสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกร่างกาย ได้แก่ ปลาเกือบทุกชนิด และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ จากการสัมภาษณ์นางสาวพันชุดาพรวดีชัยเขตนะคะ ได้ความว่า
สี่
สวัส
สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูพันชุดาพรวดีชัยเขต พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มครูคิด ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณครูและนำบทสัมภาษณ์ไปเผยแพร่สู่สาธารณะค่ะ
ค่ะ
คุณครูมีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์การลดลงของสัตว์ในปัจจุบันคะ
สถานการณ์การลดลงของสัตว์ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งมันจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากมนุษย์ หรือไม่ว่าจะเกิดจากสัตว์ด้วยกันเอง ซึ่งสาเหตุปัจจัยหลักๆสำคัญก็คือจะเป็นมนุษย์นะคะหนึ่งมนุษย์เกิดการล่าสัตว์นะคะ เพราะว่าอะไรหนึ่งต้องการนำไปขายนะคะ เพื่อหารายได้ให้ตนเอง หรือล่าเพื่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เองนะคะ แล้วปัจจัยที่สองนะก็คือการสูญพันธุ์ของสัตว์มันลดลงเนื่องจากว่าสัตว์เนี่ยมันเริ่มหายากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือว่าจะเป็นสัตว์เพศเมียนะคะ ซึ่ง จำนวนมันลดน้อยลงนะคะ การสืบพันธุ์มันก็ย่อมลดน้อยลงไปด้วยค่ะ แล้วประเด็นที่สามนะคะคือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางภัยพิบัตินะคะ ซึ่งอาจจะเป็นจากเกิดจากไฟไหม้ป่า ซึ่งเกิดจากการไฟไหม้ป่าตรงนี้มันเป็นสาเหตุสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อเกิดไฟไหม้นะคะ ประชากรหรือสัตว์แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตในป่าทั้งหลายก็จะโดนเผาไหม้ก็คือทำให้สัตว์เนี่ยมีจำนวนลดลงไปด้วยค่ะสำหรับสุดท้ายนะคะก็คืออยากจะแนะนำแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆก็ตามนะคะอ่าเราก็จะเน้นไปที่สัตว์นะคะหนึ่งก็คือเราอาจจะเพิ่มการกฎหมายการอนุรักษ์นะคะสัตว์คุ้มครองให้เพิ่มจำนวนหรือปริมาณที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็สองนะคะก็คือไม่ล่าสัตว์ป่าเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะหารายได้เข้าตัวเองนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าไม่ตัดลักไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพราะว่าการตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นการทำลายอ่ะสิ่งมีชีวิตอ่ะเป็นการทำลาย สิ่งมีชีวิต หรือที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเป็นต้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แบบสอบถาม มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน หนึ่ง คิดว่าสัตว์มีความจำเป็นต่อชีวิตมนุษย์อย่างไร ผู้คนตอบว่าสัตว์มีความจำเป็นต่อชีวิตมนุษย์ ส่วนใหญ่จะมีความจำเป็นในด้านอาหารและเอาไว้ผ่อนคลายเป็นเพื่อนเล่นค่ะ สอง คิดว่าสัตว์มีประโยชน์ด้านใดมากที่สุด ผู้คนส่วนใหญ่คิดว่าการนำมาประกอบอาหาร สาม คุณมีความสนใจต่อสัตว์ทวีปใดบ้าง ผู้คนส่วนใหญ่ตอบทวีปเอเชีย สี่ คุณศึกษาเรื่องของสัตว์จากช่องทางใดบ้าง ผู้คนส่วนใหญ่ตอบเว็บไซต์และอินเทอร์เน็ต ห้า คิดว่าสัตว์กินเนื้อและสัตว์กินพืชแตกต่างกันอย่างไร ผู้คนส่วนใหญ่มีความคิดเห็นว่าสัตว์กินเนื้อดุร้ายกว่าสัตว์กินพืช หก คุณคิดว่าสัตว์ในรูปเป็นสัตว์ประจำชาติใด ผู้คนส่วนใหญ่ตอบประเทศสิงคโปร์ เจ็ด สัตว์สูญพันธุ์ชนิดใดที่คุณรู้จัก ผู้คนส่วนใหญ่ตอบไดโนเสาร์ แปด คุณคิดว่าแนวโน้มการลดลงของสัตว์เกิดขึ้นจากสาเหตุใด ผู้คนส่วนใหญ่ตอบว่าเกิดจากมนุษย์ เก้า คุณเห็นด้วยกับการอนุรักษ์สัตว์มากน้อยเพียงใด ผู้คนส่วนใหญ่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก สิบ คุณมีแนวทางในการอนุรักษ์สัตว์อย่างไร คนส่วนใหญ่มีความคิดเห็นว่าไม่ควรฆ่าสัตว์และไม่ควรรุกล้ำพื้นที่ของสัตว์ค่ะ สุดท้ายนี้พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาศึกษาวิดีโอของพวกเรานะคะ